ใครค่อยมอบตอนเขาเดินผ่าน เอาแถวที่สองลุกครับ แถวที่สองลุกครับลุกลุกลุกยืนตรงนี้หันหน้าไปหากัน ยืนยืนช่องให้เขาเดิน แถวที่สามลุกครับ ลุกลุกลุก มานี่เลยมานี่มานี่มานี่ตรงนี้มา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 ยืนนี่ยืนนี่ ยืนนี่หันหน้าทางนี้ อันนั้นเรียนที่ยืนตรงนี้ยืนนะครับยืนทั้งหมดเลยยืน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 หมดเลยครับยืนยืนยืน เหลือช่องกลางไว้ ให้เขาเดิน มาทางนี้ครับทางนี้มาทางนี้มาหาครูนี่ มานี่มานี่มานี่ ไม่เป็นไรไม่มอบผมหรอก หยิบของเธอมาด้วยเลยหยิบของมาหมดเลยหยิบมาหมดเลย ใครไม่เข้าแถวนะไม่ได้ขนมนะครับ เพราะเดินไปเสร็จแล้วจะไปรับขนมคนละห่อคนละห่อคนละห่อเหลือทางเดินให้พี่เขาเดิน ครับ ตอนนี้คือท่านผู้ในการจะพาพี่ๆป หก เดินลาจากพวกเราไปและ จะส่งให้กับผู้ปกครองข้างหลัง ผู้ปกครองรอรับเอาข้างหลังเลยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียน ไอ้ไปถือสีแดงๆมาด้วยป หกอ่ะ ไปหยิบ สีแดงมาด้วยสีแดงจะมาเปลี่ยนเอาไปเอกสาร มีนะครับมีจะมอบเดี๋ยวให้นะ ไม่ให้ไม่เป็นไร เราไม่มีอะไรให้ก็ ไม่เป็นไรครับเราส่ง นี่คือเราส่งเขา ไปสู่เส้นทางใหม่ ใครมีอะไรให้ก็ให้ไม่มีก็จับไม้จับมือนั่นคือการลาจาก เสร็จแล้วก็มาคนที่เดินผ่านคุณครูเดี๋ยวจะมอบขนมให้คนละชิ้นนะครับหลวงพ่อเตรียมมา ครับ